สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้หนาวหนาวเด้อมื้อนี้เด้อ พ่ออุทิศว่าสิบอกเลขเด้อมื้อนี้บอกตัวพ่ออุทิศสิซื้อแล้วงวดนี้
สิบอกตัวใดเนาะจ้ะท่านพ่ออุทิศ
หลายตัวดิเอ้า มันหยังเนาะผู้ใดมานั่งนั่งข้างเนาะบัดนี้เนาะ
สาวอยากมาเว้านำ
<laughs> ลูกข่อยมาเว้านำติเฮ้ย
อยากบอกเลขนำ
นั่งลง
นั่งลงข้างๆพ่อเร็วๆ
ว่าสิบอกเลขอันพ่ออันอุทิศสิซื้อเลข งวดนี้ล่ะงวดวันที่เท่าใดล่ะ งวดวันที่16 กุมภาพันธ์ 64เนาะโอ้ที่สิบอกเลข สิบอกตัวผู้อุทิศได้มานี่ล่ะผู้อุทิศก็สิซื้อนี่ล่ะ
สิเขียนบอกเลยบ่จ้ะ
แต่ว่าที่เขียนบอกเลยแล้วบ่ได้ยากนี่บอกเลข
เขียนบอกบ่จ้ะ
นี่ล่ะเพิ่นมักกันจังไดก็สิจัดให้เลยเด้อวันที่เท่าใดก็16เนาะ16 กพ64มีเลข3 4 9 3 4 0แล้วก็มี49 40ก็มีไอ้5 50 53กับเลขพ่ออุทิศฝันตะกอนแล้วนะฝันตะกอนแล้วก็เอียง99มันพ่ออุทิศเนาะเลขพ่ออุทิศพ่ออุทิศ แม่พิมพ์ นี่แหละครับเลขพ่ออุทิศมีซ้ำนี่แหละ นี่ใส่ปากกาสีใหม่
สีอันสีน้ำโศกพ่ออุทิศก็คือสีน้ำเงินแต่ว่าแม่พิมพ์นั่นต้องสีแดงจ้ะ
สีน้ำเงินสีน้ำโศก นี่แหละพ่ออุทิศที่ซื้อตัวนี้ละเลข
อยากฝากจักตัว29เขียนลงให้นำนะจ้ะ
ฝากบ่ฝาก29เดี๋ยวฝาก
ฝาก 29 ให้แหน่
ของแม่พิมพ์เนาะของพิมพ์29ฝากเนาะ
จ้ะ ฝากให้ท่านผู้ชม พิจารณาเอาเด้อจ้ะ
อันนี้ได้ของแม่พิมพ์เด้อนี่ของแม่พิมพ์มีตัวเดียว ของอุทิศหลาย
อันนั้นก็แล้วแต่เพิ่นสิอวยเอาเนาะเพราะว่าก็ฮู้อยู่ว่าเลขพ่ออุทิศแม่พิมพ์เป็นจั่งใดก็บ่ให้เว้าหลายก็บ่อยากเว้าหลายดอกจ้า
การนี้แหละครับกับโพธิก็สิซื้อกลับมากลับไปนี่แหละ
อวยเอาเอง
ซื้อกลับเอา
ให้เพิ่นอวยเอาเนาะจ้ะ
มี394โอ้349 340 2ตัวพ่อที่กระจับให้49 40 99 50 53แล้วก็29
นี่ล่ะจ้ะ
พอที่ก็ซื้อไว้แล้วละซื้อไว้แล้ว
เป็นแนวทางเด้อจ้ะ
เป็นแนวทางจะ
ถือบ่ถือก็
ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วนี่
เบิ่งเอาเนาะพ่ออุทิศเนาะจักสิว่าจั่งใดดอกเนาะจ้ะเนาะเลขพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์นี่มันจะ
มันบ่ตรงกับผู้ใดดอกเลขพระอุทิศนี่บ่ตรงกับผู้ใด
คันให้จั่งซี้ลางเทื่อก็สิไปออกตัวข้างๆขึ้นเล็กน้อยจั่งซี้ล่ะจ้า ก็เบิ่งเอาจ้ะ บ่มีคำสิเว้าดอก
แต่ งวดนี้บ่ได้เน้นตัวใดเด้อเลขเด้อ มันทอกันเลย แต่ว่าบ่เน้นก็มีในใจนี่ล่ะตัวฝันเด้อนี่ตัวฝันนี่99ฝันว่าเลขออกนี่ 99ก็ไปหากบมื้อนั้นเห็นลอตเตอรี่เก่า
จ้ะ จ้ะ
มันผลมาเข้ากันกับเลขพระอุทิศนี่ ลอตเตอรี่เก่า ตั้งแต่งวดใดผู้หนึ่งคือเอ้าแนวคนมักเลขเนาะไปไสก็ไปพ้อแต่เลขแหล้ว
จ้ะ
คิดเป็นเลขไปเบิด
เป็นประมาณนี้เนาะพ่ออุทิศเนาะก็ให้เป็นแนวทางเพิ่นเนาะพ่ออุทิศเนาะ
จ้ะ เอาแม่พิมพ์มาเว้าสู่เพิ่นฟังดูผู้เพิ่นอันสาธยายเป็นพระอุทิศสาธยาย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
นี่ล่ะ ว่าจังได
ใส่แว่นตา
เจ้าสิมีหยังเว้าเขาจะใส่โลดบ่ต้องย้านว่าเฒ่าดอกใส่เข้าไปโลดแว่นตานั่นน่ะ
จ้าจังใดก็เฒ่าอยู่แล้วเนาะพ่ออุทิศเนาะ
ว่า
เฒ่าก็สร้างสิเฒ่าต่อไปอีกอยู่ กะนี่แม่นบ่เลขพ่ออุทิศให้แล้วมื้อนี้เนาะ
นี่ล่ะนี่เลขพระอุทิศนี่ล่ะมีเท่านี้
กาแม่พิมพ์ก็ว่านี่ล่ะอันนี้ก็จะเป็นอันนี้ได้แม่พิมพ์ตามแม่พิมพ์ว่า
แม่พิมพ์เพิ่นสิบรรยายให้ฟังดอก
แล้วก็อันนี้ก็สิเป็น6ก็ได้เนาะ
เป็นหกก็ได้
เป็น99เป็น66ก็ได้เป็น62ก็ได้จ้า คือจังอันนี้ก็จะเป็น14ก็ได้จ้ะ14อันนี้ก็จะเป็น46ก็ได้จ้ะ นี่ เบิ่งเด้อจ้ะพิจารณาเอาเนาะ
สี่หกกันมุน
อันนี้มันก็ ขึ้นลง ขึ้นลง
ฟังเด้อผู้เซียนเลขเด้อนี่เด้อผู้เซียนเลข
จ้ะ แต่ว่าที่พ่ออุทิศเพิ่นซื้อนี่แม่พิมพ์ก็ต้องไปกันให้เราแหละ ต้องไปกัน ทึนให้เราจ้ะ
นี่แหละ
ถ้าของเราบ่เข้าตรงๆแม่พิมพ์ก็จะกันทึนไว้ให้เราเบิดก็คือออกมา ตัวใกล้เคียงซุมนี้ก็คือ แม่พิมพ์กับพ่ออุทิศก็บ่ได้จกก็คือได้ทึนคันออกตัวเค็งๆสิก
รว็ย
สิได้แจก
โอ้นั่นนี่ละเดี๋ยวเด้อนี่เห็นบ่ลืมจับ3 4 ให้ละเห็นบ่
ได้แจกได้เอิ้นพี่น้อง เลี้ยงนำกัน จับใส่เพิ่นจักตัวจัก
ลืมจังว่าลืมยังว่าลืม
บ่53มันก็เป็น43ได้มันบ่ล่ะ
นั่นล่ะลืม เอา3 4ใส่น้ำเนาะ นี่ล่ะลืมเห็นบ่มันบ่คักเนี่ยก็ซื้อกลับเอาคันเขียนหลายตัวมันสิเป็นเลขจักตัว1 2 3 4 5 6 7ตัวบ่ดิงวดนี้
คันนี่ล่ะจ้ะคันเฮามักตัวใดเค็งๆเฮาก็ เอาซื้อเอาจะเลือกเอาคันตามดวงเฮาเนาะคันตามดวงเฮาเฮามักตัวใดก็คือภายในนี่ก็นี่ล่ะจ้ะเบิ่งเอาแต่ว่าปกติแม่พิมพ์คันซื้อก็ซื้อข้างซื้อเคียงไว้ภายในนี่ก็
เรียกเอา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 
ออกมาโดดไปตัวใดก็คือ บ่ไปไสอะนะคือปลาโดดไปไสก็ติดสะดุ้งแม่พิมพ์คือเก่า
ห่วย แนวคน
คนเล่นเนาะจ้ะจักสิว่าจั่งใดดอกจ้ะ
เล่นเลขเนาะก็รัดไว้แต่ว่าซุมนี้เฮาก็เล่น
นี่ล่ะจ้ะ
เติบหนึ่ง
เห็นคักแล้วเนาะ จ้ะ
นี่ล่ะปกติก็แม่พิมพ์ก็สิไปขายของแหละมื้อนี้ก็ได้
ฝนก็ตก
ฝนก็ตก
ยังมาบอกเลขเพิ่นก่อนซั่นดอก ก็ใช้วิจารณญาณเอาเด้อจ้ะเด้อถูกบ่ถูกก็อย่าว่ากันเนาะให้เป็นแนวทาง
เอาเฮ็ดจังไดเนาะ
ให้เป็นแนวทางจ้ะ
คันบ่บอกก็ว่าบ่บอก
จ้ะ จั่งใดก็
ก็ต้องบอก
ขอให้มีบุญทุกคนเนาะ
มีโชคให้มีโชค
มีบุญมีโชคมีโชคมีบุญมีโชคมีดวงดวงดีทุกคน
แต่ว่าเลขกันผู้ที่เขาบ่เข้ามันเข้าแต่ตัวเซ่เนาะ
ปกติเขาจะตัวเซ่เซ่กับแม่พิมพ์ก็ซื้อรัดไปให้ก็ได้แต่ทุนคืน
แต่ว่าท่านผู้ชมมันบ่ถือนำนั่นติล่ะ
ก็เบิ่งเอาจ้ะ
พี่น้องเฮาบ่ถือนำ
ก็สิว่าจั่งใดเนาะ คันบ่เข้าอีกก็สิไปเซา
100%
เซาเว้าเลยบ่ต้องเรื่องมากแล้วปกติ
100% สิไปหากบหาเขียดเท่านั้นแหละ หากบหาเขียดเท่านี้บ่ได้ยากนี่
หาขายของซื่อๆโลดจ้ะ
ขายกบยามเว้นยามมื้อก็ไปขายของ
ขายของ ทำมาหากินมันคือฝนตกแห้งจังมื้อนี้
โอ้ยจังว่ามันไปมีผู้ใดมายิ้มใส่เฮาบ่
ไปขายของก็จักจั่งใดพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะ สองเฒ่าเทิงฟ้าเทิงฝนยามนี้ก็จักหน่อยนี่ยังสิจักลมพายุจักหยังพอสิเนาะเทิง
ว่าจังน้อยก็ไปไถนาบ้านเขาตัว
หอบหน้าหอบหลัง
น้ำตาลาย
ลำบาก ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้เนาะพ่ออุทิศเนาะ
จ้ะ ซ้ำนี่ล่ะก็
ก็ฝากนี่เด้อจ้ะเด้
ฝากไว้เด้อฝ
อ ให้พ่ออุทิศเว้าเนี่ย
ากช่องน้อยๆช่องมันโอทิศแม่พิมพ์เนื้อย่างมีโชค
ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจริงๆว่าให้มีกำลังใจเว้าต่อสู่ต่อ
จ้ะ ถือบ่ถือก็อย่าว่ากันเนาะจ้ะเนาะ
ถือบ่ถือก็จะว่ากันนะ
ให้เบิ่งจ้ะ
ลองเบิ่งครับลองเบิ่งลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง
บ่ซื้อหลายครับลองเบิ่ง
สิพอได้ฟังคันบ่ถือเฮาก็ทำงานของเฮาไปจ้า คือเป็นบ่เป็น ก็หาอยากออกง่ายๆแต่มันอดบ่ได้มันเคยเล่นเคยมักแล้ว
อดบ่ได้ดอกคนเคยเล่นอดบ่ได้มันก็อดได้
จ้ะ
เพราะฉะนั้นมื้อนี้
ลองเบิ่งจ้ะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้พอทีเนาะ
ครับ
สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้จ้ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณแม่พิมพ์เนื้อย่างมีโชคเป็นกำลังใจให้สองเฒ่านี้เด้อจ้ะเด้อถือบ่ถือก็สิไปซ้อหาไม้เบิ่งสิล่ะจ้ามักตัวใด
อันไหนก็จะว่าคักก็สิไปสอหามันนั่นล่ะ
มักตัวใดก็เลือกเอาจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้พอทีสวัสดีค่ะ
ครับ